อยากเที่ยวโตเกียวต้องมาทางนี้เลย เพราะตอนนี้ Thaifly Travel จัดให้แล้ว รวมทัวร์โตเกียวสุดคุ้ม เริ่มต้นแค่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น เดินทางได้ตั้งแต่พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เลือกได้จุกๆ กว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ โปรแกรม เริ่มกันที่วัดอาซากุสะ ขอพรเจ้าแม่กวนอิม เดินเล่นถนนนากามิเซะชอบของฝากญี่ปุ่นสุดคาวาอี้ ต่อด้วยโตเกียวทาวเวอร์แลนด์มาร์คคู่เมือง จุดชมวิวสุดอลังที่ต้องมาให้ได้ สายแฟร์ห้ามพลาด ชิบูย่าและฮาราจูกุ รวมแฟชั่น คาเฟ่และความน่ารักทุกมุม โตเกียวดิสนีย์แลนด์ สนุกสุดเหวี่ยงกับเครื่องเล่นระดับโลก เหมาะทุกวัยเลยจ้า ปิดท้ายที่ภูเขาไฟฟูจิ และหมู่บ้านโอชิโนะฮาไก ชมวิวภูเขาหิมะสุดอลัง เดินทางไปกับ Thaifly Travel ผู้เชี่ยวชาญทัวร์ญี่ปุ่นตัวจริง ประสบการณ์กว่า ยี่สิบห้า ปี การันตีเดินทางจริงแน่นอน จองเลยตอนนี้ก่อนที่โปรดีๆจะเต็มนะจ๊ะ